สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผู้พิทักษ์ทรราชตัวจริง อนุสรณ์ ไทกร เดือด ตำรวจใช้ความรุนแรงกับประชาชน ไม่ใช่เรื่องปกติ อนุสรณ์ชี้ ตำรวจใช้ความรุนแรงกับประชาชน ไม่ใช่เรื่องปกติ ลั่น ต้องตั้งสติ บังคับใช้กฎหมายตรงไปตรงมานายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีกลุ่มลูกบ้านโป่งไม่อินเผด็จการ เดินเท้าจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มายังบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ ทำเนียบรัฐบาล เพื่อปักหลักชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา ไม่ลุแก่อำนาจ ดำเนินการเกินจากกรอบของกฎหมาย นายอนุสรณ์กล่าวว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมนักกิจกรรม 3 คน หนึ่งในนั้นเป็นเยาวชนอายุ 17 ปี ขณะติดสติกเกอร์รณรงค์บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยนำตัวไปที่สน.สำราญราษฎร์ ประชาชนที่ติดตามสถานการณ์ไม่สบายใจที่นักกิจกรรมถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการล็อกคอ โดยตำรวจบอกว่าการล็อกคอเป็นเรื่องปกติ ซึ่งนักกิจกรรมสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจกรณีที่มีการล็อกคอ การใช้ความรุนแรงหรือดำเนินการอื่นเกินจากกรอบของกฎหมาย ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติ รัฐบาลจะบังคับใช้กฎหมาย เอาผิดกลุ่มผู้จัดกิจกรรม ในข้อหาผิดพรกฉุกเฉิน และพรบควบคุมโรค หรือผิดกฎหมายใด อย่างตรงไปตรงมาก็ดำเนินการไป แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกาย ละเมิดสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม ที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครองไว้ จากนี้ไปจะมีอีกหลายม็อบ ทั้งกลุ่มเยาวชนนักศึกษา กลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากรัฐบาล ออกมาชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตั้งสติ อดทน อดกลั้น และบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา นายอนุสรณ์กล่าว ด้านนายไทกร พลสุวรรณ อดีตแกนนำกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า เมื่อการติดสติกเกอร์กลายเป็นอาชญากรรมร้ายแรงยิ่งกว่าการฆ่าคนตาย เลวร้ายยิ่งกว่าเปิดบ่อนเปิดซ่อง คือความวิปริตของตำรวจไทยที่ทุ่มเทชีวิตรับใช้ดุจขี้ข้าผู้ซื่อสัตย์พิทักษ์ทรราชยิ่งชีพ #ม็อบ 25 มกรา แค่ติดสติกเกอร์ไม่ได้ปล้นฆ่าใคร ตำรวจรุมสกรัมเข้าจับกุมด้วยความรุนแรง ดุจอาชญากรผู้เหี้ยมโหด คือความวิปริตลนลานของตำรวจไทย กลัวไม่ได้รับการชื่นชม ว่าเป็นขี้ข้าผู้ซื่อสัตย์ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตัวจริง #ม็อบ 25 มกรา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ